สวัสดีค่ะ แม่บ้านคอนโดวันนี้จะมาทำพะแนงหมูกับน้ำปรุงรอยไทยนะคะ แอนเคยซื้อน้ำปรุงที่เป็นแกงเขียวหวานสำเร็จรูปของรอยไทยนะคะ มาทำหลายครั้งแล้วก็คือติดใจมากอร่อยมากเลย วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่จะใช้น้ำปรุงรอยไทยมาทำพะแนงหมู แล้วก็เป็นพะแนงหมูครั้งแรกของแอนเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ แอนหั่นให้บางหน่อยนะคะ เครื่องปรุงจะได้เข้าเนื้อดี แล้วเวลากินเราจะได้กินเคี้ยวได้ง่ายๆเนาะ แอนว่าน้ำปรุงยังไม่ค่อยเข้มข้นนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำปรุงแกงเขียวหวานเนี่ยก็คืออร่อยเลยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่ม ใครที่อยากทำตามก็ลองดูนะคะ วันนี้แอนต้องไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ